วันนี้ TheGreadt จะมานำเสนอ Basic เทคนิคของ infantryman เอาแบบ Basic นะฮะ ไม่ใช่ Advanced นะฮะ อย่างการใช้ barricade นี้ก็เอาไว้ขวางเวลาคนล่านะฮะ มันจะเสียเวลาเดินอ้อมนิดนึง อ่า ตั้งขวางปุ๊บ แม่งก็ตามต่อมาได้ละ มันต้องอ้อมละ ทีนี้เราจะ reload หรือจะอะไรก็ได้นิดนึงอะ ต่อไปเป็นการใช้ barricade อ่า ป้องกันกระสุนนะฮะ กดปุ๊บจะลงมาทันทีเลยนะฮะ ใครขว้างระเบิดรีบวิ่งเข้าใกล้ barricade ฮะจะไม่โดน อ่าดูนะฮะ ลงมาก่อนที่ skill จะใช้เสร็จ เห็นปาระเบิดปุ๊บรีบวิ่งเข้าใกล้ๆ barricade ใช้ได้หมดทั้งการยิงพวกยิงธนูยิงปืนอะไรอย่างนี้เหมือนกันนะฮะ เข้าใกล้ใช้ได้หมด นี่เป็นการยิงสวนกัน เราจะกันได้ดอกสองดอกถ้ามือไว แต่เราต้องยิงก่อนนะฮะ ถ้ายิงก่อนจะมีเวลาให้กดกันได้ ก็จะกันได้นิดหน่อย ต่อไปเป็นการยิง skill สวนกัน อันนี้จะต้องยิงที่หลังนะฮะ ถ้าเป็น skill นะฮะ อย่าอย่ายิงก่อนยิงก่อนโดน ดูไอตัวซ้ายยิงก่อนนะฮะ ไอตัวขวายิงที่หลังครับ ไอตัวซ้ายโดนนะฮะ ตัวขวาไม่สะทกสะเทือนใดทั้งสิ้น ยืนเอิดอยู่งั้น อันนี้จะเป็นการใช้นกหวีดมหาปลัยอย่างได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ต้องล่อมันมาทางแคบครับ เจอเหวปุ๊บเป่า ไม่เหลือฮะ มีเปอร์เซ็นต์ลงเหวสูงมากถึงประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ อ่าครับ ตอนนี้ สวยงามเป็นที่สุดอันนี้ เจอเหวกับทางแคบนี่คือแบบนกหวีดนรกนี่แม่งโคตรนรกมากๆ เราโดนมาบ่อยแล้ว อันนี้จะเป็นการสอนให้พวกศัตรูรู้ถึง ว่าในโลกนี้มันมีโลกแห่ง narrow ของจริง เราต้องล่อให้มันมาทางแคบๆ เพราะเรายิงเป็นแนวแนวตรงอย่างเงี้ย มันจะไม่มีที่หลบซ้ายขวาไม่งั้นมันตกเหว ล่อมามาทางแคบ ทางแคบเราได้เปรียบที่สุด ทางแคบกับที่สูงสองอย่างนะฮะ infantryman นะฮะ สบายชิล อันนี้ก็คืออย่าโชว์โง่นะฮะ แมตช์อย่าโชว์โง่ครับ เห็นระเบิดโค้งๆนะฮะ นึกว่าจะปาพ้น barricade อย่าไปปาใกล้ๆนะฮะ มันจะระเบิดระเบ้อแบบนี้อาตูเลอโมน อันนี้โชว์โง่แล้วเกรียนจะขำพิมพ์ห้าห้าห้าขำมานะฮะ อับอายนะฮะ อย่าทำเสียชาติเกิด infantry นะฮะ อันนี้เป็นการต่อต้านพวกระยะประชิดนะฮะ มาเลี้ยงหง่อยก็ไม่ดีแล้วโดดเป็นลิงนะฮะ โดดอย่างเดียวครับ แดชมั่งก็ได้นะฮะ แล้วหาจังหวะ หาจังหวะเสร็จต่อยครับ โดดให้โหยงนะฮะ อันนี้ถ้าเก๋าหน่อยยิงเลยฮะ ไม่ต้องต่อย แต่ยิงจะยากกว่าต่อยนิดนึง โดดเป็นลิงโจ้อย่าหยุดอยู่กับที่ ฟันมีโอกาสโดนยากนะ ถ้าโดดโดดเนี่ย ชุดใหญ่เข้าไปหนู ร้องร้อง อันนี้ก็ไล่จัดการไอ้พวกโดดเป็นลิงนะฮะ เมื่อกี้เราโดดแล้วนี้มันโดดมั่งแล้วดูซิว่าจัดการมันยังไง ได้แต่ต่อยอย่างเงี้ยนะฮะ เข้าไปใกล้ปุ๊บจังหวะมันลงอ่ะ จังหวะโดดลงต่อยปักเลยอย่าไปยิงถ้ายิงไม่โดนนะ มันก็โดดต่ออีก เหมือนอย่างที่เราโดดหลบมาเมื่อกี้ อันนี้เสือเป็นไวกิ้งอีกต่อยลำบากอีก อันนี้ trick เล็กๆการ reload นะฮะ จังหวะ reload อยู่สามารถ dash หลบได้นะฮะ มันก็ยังคง reload ของมันต่อไป เนี่ยเต๋าวิ่งมาหวดปุ๊บ dash หลบได้ มันยังคง reload อยู่สบายๆ สิ่งสำคัญนะคือหาที่สูงหรือไม่ก็หาที่แคบ นกหวีดใช้เป็นประโยชน์ในที่แคบนะฮะ อยู่สูงๆก็ยิงพวกแม่งข้างล่าง สบายๆ ชิวๆ จบ